สวัสดีค่ะ ก็จะมาต่อกันที่พาทำอ้างอิงนะคะ คลิปที่แล้วพาทำสารบัญไปนะคะ คลิปนี้ก็จะพาทำอ้างอิงนะคะ การทำอ้างอิงนะคะ ธรรมดาเราก็จะทำให้มันออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ โดยการเรียง กอไก่ข้อไข่ข้อควายนะคะ ตามลำดับ แต่ว่าวิธีการเนี้ยส่วนมากก็คือเรามานั่งพิมพ์ทีละอันแล้วก็จัดรูปแบบถูกไหมคะ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่เสียเวลามาก ดังนั้นเนี่ยก็จะมีวิธี เดี๋ยววันนี้จะพาทำอ้างอิงที่มันง่ายขึ้นนะคะ เมนูอ้างอิงเนี่ยธรรมดาส่วนมากก็คงไม่ค่อยจะมีใครใช้กันเท่าไหร่ เพราะว่า ส่วนมากไม่ค่อยจะใส่รายละเอียดลงไปนะคะ เวลาที่เราจะทำอ้างอิงเนี่ยเราสามารถที่จะมาใช้เมนูอ้างอิงนี้ได้ โดยการ มาที่ปุ่มเนี้ยค่ะ มาที่เมนูอ้างอิงการอ้างอิงนะคะ แล้วก็มาที่ข้อมูลอ้างอิงและบรรณานุกรม เวลาที่เราทำงานสมมติว่า เราพิมพ์รายงานนะคะ ว่าเราพิมพ์รายงาน สมมุตินะคะว่าเราพิมพ์รายงาน แบบนี้ใช่ไหมคะ เราพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไป สมมติว่าเราแทรกเอกสาร เป็นแทรกเอกสารตรงนี้ละกัน เอกสารที่เราใส่เข้ามาแต่ละชุดเนี่ย มันจะมีข้อมูลอ้างอิง เวลาที่เราไปคัดลอกหรือว่าไปก๊อปปี้จากไหนมา มันจะมีอ้างอิงตรงนี้ถูกไหมคะ เวลาที่เราทำอ้างอิงตรงนี้เสร็จเนี่ย ให้เราเอาข้อมูลหนังสือเล่มนั้นมาใส่ตรงนี้ค่ะ เพิ่มแหล่งข้อมูลใหม่ ซึ่งเขาจะมีให้เลือกว่าชนิดของแหล่งข้อมูลเป็นหนังสือ ผู้เขียนเป็นใคร ผู้เขียนที่เป็นองค์การ ชื่อเรื่อง เรามีแค่ไหนเราก็ใส่เข้าไปตามนั้น สมมติว่าอันนี้ ของกรมการปกครองนะคะ อันนี้เป็นหนังสือของ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย สร้างมาใหม่อันนึงนะคะ แทรกข้อมูลอ้างอิงเข้าไปนะคะ เมื่อกี้ผู้เขียนเป็นกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ผู้เขียนที่เป็นองค์กรนะคะ เราก็คลิกไป ชื่อเรื่อง แนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมเมืองปี 2535 แนวทางการจัดการ สิ่งแวดล้อม เมือง ปีเมื่อกี้นะคะ 2535 เมืองเมื่อกี้ที่ไหนคะ กรุงเทพ มหานคร ผู้จัดพิมพ์ เป็นกรมการปกครอง อย่างนี้ แล้วคุณก็ตกลงเข้าไป เก็บไว้ อันนี้เป็นการแทรกเห็นไหมคะ ถ้าสมมติว่าได้เมื่อกี้เนี่ย ที่คุณแทรกเข้าไปเมื่อกี้เนี่ย ตรงเนี้ย สามารถที่จะแทรกเข้าไปตรงนี้แบบนี้ได้เลย นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะเอาข้อมูลมาให้ เป็นแบบนี้ ตามที่คุณต้องการเลยนะคะ สามารถอ้างอิงได้ เราจะใส่ไปเยอะๆหน่อยนะคะ ถ้าใส่ไปแค่ ไม่กี่อันเนี่ย มันจะไม่เห็น ความแตกต่างเท่าไหร่ ใส่ไปได้หลายตัวอักษรนะคะ เอางี้ละกัน เอาทำจากตรงนี้เลยละกันนะคะ จะได้ง่ายขึ้น ต้องเซิร์ชทีละอัน คุณก็มาแทรกอ้างอิงใหม่อีกรอบหนึ่ง เพิ่มแหล่งข้อมูลใหม่อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้เป็นหนังสือเหมือนกัน ของคนนี้ ชื่อเรื่อง แนวทางการจัดการขยะมูลฝอย ปี 2535 มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ปี 2535 มหาวิทยาลัย ราชภัฏเลย อันนี้ สมมุติว่าไอ้ตัวนี้เป็นวารสารก็ใส่เป็นเรื่องเป็นบทความวารสาร ไอเนี่ยค่ะเราก็ตกลงไป สังเกตนะคะว่ามันมีจุดเพราะเมื่อกี้มันมีจุดในนี้ เอาใหม่ แก้ไขก่อน เอาข้อมูลออกอ้างอิงออกแก้ไขแหล่งข้อมูล กรวิภา สุทธิ ก็เพิ่มไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็มเวลาที่เราทำเราก็แทรกเข้าไปนะคะรายงานเรื่อง สิ่งแวดล้อม สมมติว่าเป็น ใส่รายละเอียดให้มันครบ อุบลราชธานี โอเคสมมติว่าเรียบร้อยแล้วก็ตกลงไป คราวนี้เวลาที่เราทำเสร็จใช่ไหมคะถ้าเรากรอกลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีฐานข้อมูลเยอะแยะมากมายเลย ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้อ้างอิง เราก็ ให้มันอยู่ท้ายสุดเราก็แทรกหน้าเปล่าเข้ามาหรือไม่เราก็ enter ลงมาเป็นอีกหน้าหนึ่ง ฐานข้อมูลเนี่ยถ้ามันเยอะมันก็จะเห็นภาพได้ชัดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า มันมีเท่าที่มีเนี่ยนะคะนิดเดียวมันคือมันนิดเดียวมันไม่ได้เยอะมาก พอเราได้มาแล้วเนี่ยเราก็มาตรงคำว่า บรรณานุกรมค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะมีให้เลือกว่างานที่อ้างถึงก็คือเราใช้คำว่าอ้างอิงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราจะใช้คำว่าบรรณานุกรม เราก็เลือกบรรณานุกรมตรงนี้นะคะ มันก็จะมีบรรณานุกรมมาให้ เห็นไหมคะ มันมีการเรียงลำดับให้เรียบร้อย เราก็มาจัด ลำดับมัน ถ้าสังเกตดูเราจะเห็นว่าแนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมเมืองเนี่ย เป็นหนังสือเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราแทรกหนังสือจริงๆเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ถูกไหมคะ นี่คือการอ้างอิงในส่วนเอกสารที่เป็นหนังสือ ถ้าเป็นงานวิทยานิพนธ์ก็จะเป็นแบบนี้ แนวทางการจัดการข้อมูล อันนี้เป็นชื่อของวารสาร มันก็จะเน้นให้ ตามรูปแบบสากล ที่เราจะทำบรรณานุกรม ว่าจะเอาตัวไหนมาไว้ตรงไหน เราไม่ต้องมานั่งเพียรเขียนเองนะคะ แบบตัวนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีบรรณานุกรมเยอะ เยอะถึงเหมือนเล่มนี้นะคะ เหมือนงานเล่มนี้เนี่ย คุณ จะต้องใช้เวลาในการมานั่งคัด แล้วคุณก็ต้องมานั่งเรียงด้วยว่า สอเสือตัวเนี้ยตัวไหนมาก่อนกัน คอควายออ่าง สระอาต้องมาไล่ว่าตัวไหนมาก่อนตัวไหนอีกนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้คุณเสียเวลามาก ถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ย มันก็จะง่ายกว่า ส่วนเลขหน้าหรือเอกสารพวกนี้เนี่ย คุณก็สามารถที่จะรันให้มันเป็นหน้าเดียวกันได้ หมายถึงเป็นไฟล์งานเดียว ซึ่งมีครบเลขหน้ามีทุกบทได้ อันนี้คือบรรณานุกรม ถ้าเวลาคุณทำคุณก็ทำให้มันเป็นท้ายสุด คือคุณไม่ต้องทำเป็นท้ายสุด ก็ได้ หรือจะทำเป็นท้ายสุดก็ได้ เพราะว่าเหตุผลที่คุณจะไม่จำเป็นจะต้องมาพิมพ์ท้ายสุด เพราะว่ายังไงซะตัวระบบอัตโนมัติที่เป็นตัวระบบอ้างอิงเนี่ย มันจะทำให้คุณอัตโนมัติอยู่แล้ว ถ้าในขณะที่คุณกำลังพิมพ์รายงานของคุณใช่ไหมคะ แล้วคุณใส่เอกสารลงไป เหมือนที่ บอกไปเมื่อกี้นะคะ ว่าใส่ตรงนี้ปุ๊บ เราอ้างอิงตรงนี้ปุ๊บ ข้อมูลตรงนี้มันจะมาขึ้นตรงนี้ให้ เห็นไหมพอเราแทรกตรงอ้างอิง ข้อมูลจะมาขึ้นตรงนี้ให้ ถ้ามาขึ้นตรงนี้เสร็จเนี่ย เอกสารทั้งหน้านี้เนี่ย ที่คุณอ้างอิงไปอ่ะ คุณอ้างอิงไปกี่ฉบับ หนังสือกี่เล่มเนี่ย มันจะอยู่ในฐานข้อมูลนี้หมดแล้ว เมื่อคุณทำเสร็จคุณก็มาแค่คำว่าบรรณานุกรม แล้วก็เลือกเอาว่าคุณอยากจะเอาบรรณานุกรมที่เป็นงานอ้างถึงเฉยๆ หรือใช้เป็นคำว่าบรรณานุกรมแค่นั้นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้การทำ ตัวอย่างการพาทำอ้างอิงก็ จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันหน้าจะมาอัดเพิ่มในส่วนของถ้าคุณจะใส่หมายเลขหน้านะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณอยากจะใส่หมายเลข 3 หน้าแรกเป็นกอไก่ขอไข่คอควายงองู แล้วเลขที่ หน้าที่ 4 หรือหน้าที่ 5 เนี่ย อยากจะให้มันเป็นบทที่ 1 แล้วก็เริ่มเป็นหมายเลข 1 คุณจะทำยังไงนะคะ ซึ่งไอ้ที่ดิฉันพาทำเนี่ย มันจะมีประโยชน์กับคุณมากในกรณีที่คุณเอาไปทำรายงานแล้วก็งานวิจัยที่เป็นมืออาชีพนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาในการทำงานเยอะแยะมากมาย ซึ่งในระบบ Microsoft Windows Microsoft Word เนี่ย มันจะมีตัวอัตโนมัติเยอะมาก เดี๋ยวจะค่อยๆแนะนำไปทีละอย่างทีละอย่างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ